สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของ S22 ครับมาพร้อมกับกล้อง Super Pro นะครับให้กล้องละเอียดสูงสุดถึง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ให้ภาพสีสดคมชัดนะครับและยังมาพร้อมกับการซูมนะครับให้การซูมที่สูงที่สุดหรือไกลที่สุดนะครับถึง 100 เท่านะครับเราสามารถซูมได้ระยะไกลนะครับในส่วนของโหมดกลางคืนหรือ Nightography ของเรานะครับเข้ามาดูตัวอย่างครับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับให้ภาพสว่างเหมือนกลางวันนะครับฝั่งผมฝั่งทางนี้จะเป็นการถ่ายจากรุ่นอื่นๆนะครับแต่ S22 ของเรานะครับให้ภาพสีสดคมชัด ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายของในส่วนของ ตัวถ่ายภาพบุคคลนะครับฝั่งทางผมจากรุ่นอื่นนะครับฝั่งนู้นจะเป็นในส่วนของ S22 Ultra นะครับ การถ่ายภาพนะครับให้สีสดคมชัด และมาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอในระบบการสั่นของเรานะครับ ให้การสั่นดีขึ้นถึง 58% เลยทีเดียวนะครับ ในการถ่ายภาพ การสั่นของเราจะถ่ายภาพให้ได้เหมือนกันเราถ่ายภาพยนตร์เลยนะครับ แล้วยังมาพร้อมกับ S22 Series ของเรานี่ครับ ตัวชูโรงปากกาครับทำให้เขียนได้ลื่นขึ้นถึง 3 เท่านะครับดีกว่าเดิมถึง 3 เท่าเลยมาพร้อมในส่วนของโหมด Samsung Note พวกนี้นะครับหรือทำเป็นในส่วนของการ กดชัตเตอร์ในการถ่ายภาพได้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มเราให้มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ เราให้แบตเตอรี่สูงสุดถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับสามารถรองรับถึง 45 วัตต์ในส่วนของตัวท็อปนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟเร็วได้ นะ ดีขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงานในส่วนของการชาร์จนะครับชาร์จ 10 นาทีนะครับเราสามารถถ่ายวีดีโอได้ถึง 54 นาทีเลยนะครับหรือดูซีรีส์ได้ถึง 4 ตอน นะครับหน้าจอครับตัวนี้แบตเตอรี่แล้วครับ CPU ครับเอา CPU ก่อนแล้วกันเกือบลืม CPU ครับมาพร้อมกับชิปเซ็ตครับที่เล็กที่สุดนะครับ4 นาโนเมตรนะครับเป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับคือเป็น CPU ตัวใหม่นะครับที่สามารถ ทำให้ประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าทำเครื่องไม่ร้อนนะครับ ประมวลผลได้เร็วนะครับเครื่องร้อนช้านะครับตัวนี้ มาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอที่เป็น Dynamic 2X นะครับให้ความละเอียดสูงสุดสู้แสงนะครับประหยัดพลังงานสีสดคมชัดประหยัดพลังงานเวลาเราออกกลางแจ้งครับ ไม่สะท้อนตาเราไม่ต้องมาบังแบบนี้บนหน้าจอนะครับ เรามาคุยถึงเรื่องโปรโมชั่นครับจอง S22 วันนี้นะครับนี่เลยครับ ความจุเราเพิ่มความจุให้เป็น2เท่า นะครับ หากลูกค้านะครับ <coughs> ผมคิดราคาเรทให้เลยครับง่ายๆกับวันนี้ ลูกค้าจอง 22 ของเราในส่วนของตัวอย่างคือ512นะครับในตัวราคาที่ 47,000 7,900 บาท ลูกค้าจะได้รับในส่วนของ ตัว หนึ่งคือครับเราเพิ่มความจุให้ก็ถือว่าได้รับส่วนลดในส่วนของ 4,000 บาทนะครับ นี่ลบไป นะครับและยังไม่พอครับ ในส่วนของการเทรดนะครับหรือนำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ครับในส่วนของ 13 Pro Max นะครับลูกค้าได้ส่วนลดถึง 28,000 28,000นะราคา ก็ ลดไปอีก 28,000 ครับ Samsung เราลดเพิ่มให้อีก 5,000 ครับ ลูกค้าเบ็ดเสร็จแล้วลูกค้าจองวันนี้ค่าเครื่องครับ22 Ultra ครับลูกค้าจ่ายแค่นี้หากมีบัตรเครดิตครับ 0% ได้อีก 10 เดือน ลูกค้าจ่ายเพียงเดือนละเท่านี้ครับ 1,090 บาทครับหลังการขายเรามีในส่วนของ Samsung Care Plus นะครับให้เป็นระยะ 1 ปีครับประกันจอแตกให้นะครับจากทางบานาน่าของเราเพิ่มให้ประกันศูนย์หรือซอฟต์แวร์ให้เป็น 2 ปี นะครับมีพร้อมเคส UAG ให้นะครับมี Roblox แถมให้ครับลำโพงบลูทูธ แถมให้กับลูกค้าเลยที่จองวันนี้นะครับ